สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 13 ธันวาคม คุณได้ The Tower นะ ส่วนเขาได้ The Strength นะคะเริ่มจากคนมีคู่ก่อน The Tower เนี่ยวันนี้อาจจะมีปัญหาทำให้ร้อนใจนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นสุขภาพก็ได้ มีอะไรให้คุณต้องแก้ไขนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ในบางคู่เนี่ยก็อาจจะมีความเปราะบางนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดกันนะคะ หรือว่ามีความขัดแย้งกันนะคะ แฟนเนี่ยได้ไพ่ The Strength เป็นไพ่ที่ดี ถ้าคุณร้อนนะเขาก็จะเย็นนะคะ มีปัญหาอะไรเนี่ยแฟนจะเป็นฝ่ายที่ยอมทำตามนะ มีไพ่ Give Your Relationship a Chance แล้วก็ Not the right time วันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่เหมาะที่จะเจรจากันนะคะ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยยังไงก็มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจแน่นอน ก็ใจเย็นๆกันก่อนนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าแฟนน่ะเขาจะเป็นฝ่ายที่ยอมรอมชอมนะคะ สบายใจได้เนาะ ส่วนคนโสดวันนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนมีความรัก เพราะว่าอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเนาะแต่จะเจอคนที่เขาแบบว่ามีความพยายามอะค่ะที่จะเข้ามาในชีวิตเรา เขาจะตามตื้อเรานะคะ แล้วเขาจะเป็นฝ่ายที่ตามใจเราทุกอย่างถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนกับไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณอยากจะมีแฟน แต่ว่าลองให้โอกาสดูนะคะ ในช่วงนี้ถ้ามีใครที่เข้ามาแล้วเขาจริงจังเนี่ยนะ คนคนนี้ใช้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะเป็นฝ่ายที่ตามใจคุณทุกอย่างด้วยนะ